ส่วนสัมปติชนะสัมปติชนะนั้นท่านให้คำวิเคราะห์ว่า สุทธุปริมุขขังอิจฉตีติ สัมปติชนัง แปลว่าจิตที่รับอารมณ์เฉพาะหน้าด้วยเดียวชื่อว่าสัมปติชนะสัมปติชนะแปลว่าการรับอารมณ์ รับอารมณ์เฉพาะหน้าด้วยดีเนี่ยหมายถึงว่าอารมณ์อันนั้นตาหูจมูกลิ้นกาย รับมาอย่างไรสัมปติชนะรับช่วงต่อรับช่วงต่อมาสู่ใจสู่มโนทวาร ซึ่งอันนี้ ท่านทั้งหลายจะเข้าใจก็ต้องต่อเมื่อศึกษาถึงวิถีจิต วิถีจิตเนี่ยหมายถึงว่าจิตที่เกิดขึ้นแต่ละวิถีเนี่ยมันเกิดมากี่ขณะ เริ่มตั้งแต่เรารู้สึกได้ยินเสียงแล้วจิตเนี่ยมันเกิดกี่ขณะจึงเกิดความรู้สึกชอบและไม่ชอบ เนี่ยสัมปติชนะจะทำหน้าที่ในวิถีจิตช่วงหนึ่งขณะหนึ่งรับอารมณ์ รับอารมณ์นั้นมาและสันติรณะพิจารณาอารมณ์นั้น แล้วจึงถึงโวทัศนะ คือการตัดสินใจในอารมณ์นั้น และถึงชวนะซึ่งทำหน้าที่เสพ ชวนะเนี่ยจะเป็นกุศลอกุศลนั้นก็แล้วแต่อารมณ์ที่สัมปติชนะรับมา สันติรณะพิจารณา มันมันละเอียดอ่อนแล้วเร็วมาก เร็วกว่ากระแสไฟฟ้าอีก รวดเร็วเรารู้อารมณ์แต่ละขณะจิตแต่ละขณะจิตเนี่ยมันเป็นวิถีเกิดขึ้นเกิดขึ้น เร็วกว่าที่เราพูดเร็วกว่าที่เรารับนิ้วมือ ก็เป็นนามธรรม จิตเกิดดับต้องสิบเจ็ดขณะวิถีหนึ่งสิบเจ็ดขณะสิบเจ็ดขณะ ฉะนั้นอันนี้คงจะแจ่มแจ้งก็เมื่อตอนที่เราเรียนถึงวิถีจิตแต่ตอนนี้ให้เข้าใจซะก่อนนะสัมปติชนะนั้นทำหน้าที่รับอารมณ์ รับอารมณ์จาก อายตนะทั้งห้าเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายรับอารมณ์อะไรมาสัมปติชนะรับช่วงต่อคืออารมณ์ใดมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยและสัมปติชนะรับต่อลงสู่มโนทวารคือใจอีกทีเราพูดอย่างนี้รู้สึกมันช้าเป็นช่วงๆทอดๆแต่ในทางสภาวธรรมนั้นนะปรื๊ดเดียว เห็นแล้ว ได้ยินแล้ว ได้กลิ่นแล้วรู้รสแล้วเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว งั้นสัมปติชนะนี้ทำหน้าที่รับอารมณ์ ใช้คำว่าปัญจารมณ์ นะศัพท์ข้างหน้าเนี่ยถ้าพบคำว่าปัญจารมณ์หรือปัญจะ ปัญจะ กับอารมณ์ ปัญจะแปลว่าห้า อารมณ์ห้า คือมีการรู้แจ้งซึ่งปัญจารมณ์อารมณ์ทั้งห้าก็ขอให้เข้าใจออกหมายถึงรูปารมณ์ สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ ทีนี้ดวงที่เจ็ดคือสันติรณะ สันติรณะนี้ท่านให้คำวิเคราะห์ว่าสุทธุตีเรตีติสันติรณังแปลว่าจิตใดย่อมพิจารณาอารมณ์ด้วยดี เพราะเหตุนั้นจิตนั้นชื่อว่าสันติรณะคือการพิจารณาอารมณ์ เมื่อสัมปติชนะรับมาแล้วเนี่ย สันติรณะพิจารณาเช่นขอยกตัวอย่าง เรานอนหลับเนี่ยจิตตกลงสู่กระแสภวังค์ เกิดมีความสั่นสะเทือนเกิดขึ้น เสียงปืนดังปังขึ้นมาเสียงมีเสียงดังปังขึ้นมาเนี่ยจิตขึ้นสู่วิถีทันทีขณะแรกเราจะได้ยินเสียงปัง รับมาแล้ว ที่ได้ยินเสียงเนี่ยโสตวิญญาณได้ยินสัมปติชนะรับอารมณ์มา เสียงอะไรเอ๊ะนี่เสียงอะไร สันติรณะพิจารณาคำว่าอะไรเนี่ยอยู่ที่หน้าที่สันติรณะพิจารณาเป็นเสียงอะไร โวทมนัสตัดสินเสียงปืน ชวนะรับอารมณ์เอ๊ะรู้สึกกลัวไหม ชอบหรือไม่ชอบเป็นเรื่องชวนะแหละเสพเนี่ยมันทำหน้าที่แต่ละขณะแต่ละขณะเป็นช่วงช่วงมาตาม วิถีจิตเพราะฉะนั้นสันติรณะเนี่ยทำหน้าที่พิจารณาทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย จะทำหน้าที่อย่างนี้เหมือนกันหมด ตาเห็นรูป เป็นเรื่องของจักขุวิญญาณรับรูปอันนั้นมาเป็นสัมปติชนะพิจารณารูปอันนั้นรูปอะไรเป็นสันติรณะตัดสินว่าเป็นรูปคนโวทัพนะตัดสินเป็นรูปคน คนสวยหรือไม่สวยชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่ชวนะขณะจิตต่อไปอีกรูปที่เห็นดีไหมดีหรือไม่ดี ชอบหรือไม่ชอบเป็นเรื่องของชวนะเสพอารมณ์ออกไปอีกเจ็ดขณะ เนี่ยทั้งเจ็ดดวงนี้สัมปติชนะกับสันติรณะเนี่ย เกิดได้ด้วยเหตุสามอย่าง คือหนึ่งหทัยวัตถุรูปหทัยวัตถุรูปนี้แปลว่า รูปคือหัวใจ หรือตัวหทัยวัตถุ ได้แก่โครง ร่างของหัวใจ อยู่ในทรวงอกด้านซ้ายเนี่ยเรียกว่าหทัยวัตถุถ้าท่านจะดูให้ชัดเจนไปที่ตึกสรีระ วิทยา ทางโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยมีให้ดูรูปหัวใจหัวใจคนมันอยู่ยังไง หัวใจจริงๆ ที่เขาไว้ในในตู้กระจก จะดูว่าหัวใจเนี่ยมันอยู่ยังไง มีกี่ห้อง อันนั้นน่ะเรียกว่าหทัยวัตถุสองอารมณ์อารมณ์ในที่นี้ก็หมายถึง อารมณ์ที่ หมายถึงปัญจารมณ์มนสิการ หมายถึงมโนทวาราวัชนจิต คือการพิจารณาอารมณ์ทางใจฉะนั้น จิตสองดวงเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะเหตุสามอย่าง มีเหตุสามไม่ครบสี่เหมือนกับจักขุโสตฆานะชิวหากาย เหตุสามอย่างเนี่ยทำให้เกิดจิตทั้งสองดวงนี้ ซึ่งจิตทั้งสองดวงเนี่ยบางแห่งเรียกว่ามโนธาตุถ้าพูดถึงมโนธาตุก็ให้เข้าใจหมายถึงสปฏิชนะสันติรณะ นี่นี่เป็นอกุศลวิบากที่เป็นอเหตุกจิตเจ็ดดวง จิตเจ็ดดวงนี้ทำหน้าที่เสวยอกุศลกรรม อกุศลกรรมในอดีตก็ดีปัจจุบันภพก็ดีที่เราทำทำไว้ในอดีตเนี่ย มันจะส่งผลมาให้เราเสวยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รวมเรียกว่า อกุศล วิบากจิตเจ็ดดวง นะนี่เป็นอเหตุกจิต ขอให้ท่านทั้งหลายไปทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีหนังสือปรมัตถธรรมสี่เป็นคู่มือก็ขอให้ไปดูทวนในอกุศลวิบากเจ็ดดวงนี้ให้เข้าใจ แต่ละดวงแต่ละดวงนี้ทำหน้าที่อย่างไรครั้งหนึ่งวันอาทิตย์หน้าก็จะได้ บรรยาย กุศลวิบากอีกแปดดวง ต่อ วันนี้เวลาของการบรรยายก็ สิ้นสุดลงแล้ว